ตอนนี้อยากจะเล่าเรื่องให้กับท่านผู้ชมพี่น้องทั้งหลายว่า พูดถึงการเดินทางระหว่าง ทางอำเภออุ้มผางกับหมู่บ้านแม่จันทะนะครับ ว่ายังมีอีก หลายโค้ม ยังมีอีกหลายหมู่บ้านที่จะต้องแนะนำให้กับพี่น้องท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยเข้ามาในพื้นที่ที่ลำบากนี้ ตั้งแต่อำเภออุ้มผางลงมา จนถึงแม่จันทะ ป้อบ้านที่หนึ่งก็จะมาถึงที่แม่จันครับถือว่าหมู่บ้านแม่จัน แล้วจะเข้ามาถึงหมู่บ้านนูเซโป เราเรียกว่า ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่านงไซพลง ภาษาไทยเรียกว่านูเซโป นะครับ แล้ว เสร็จแล้วก็เรามาจัดหมู่บ้านนุโพ นะครับ พื้นที่พักพิงชั่วคราว ฉะนั้นอาจจะแบ่งแยกอยู่ระหว่างซ้ายขวา พื้นที่พักพิงชั่วคราวอาจจะอยู่ซ้ายมาจากทางอุ้มผาง ลงมาจาก พื้นที่พักพิง ถึง ถนนหลัก ถือว่าถนนหลักเนี่ยเราต้องตามสายไปถนนหลักทำเปิงเครื่อง ก่อนจะถึงเปิงเครื่องก็เราต้องเลี้ยวซ้ายลงมาทางระหว่างจะเข้าแม่จันทะต้องเลี้ยวซ้ายมาบ้านกุยลต่อ นะครับ ถึงหมู่บ้านกุยลต่อแล้วก็ เรา เดินตามถนนเล็กๆถนนคงกิจบานช่องแล้วก็ถนนบดดินบดอัด บันชวน เดินด้วยความลำบาก แล้วก็ ผ่านไปหมู่บ้านกุยเรือตอแล้วจะมาถึงหมู่บ้านข้อดูกูเรียกว่าหมู่บ้านข้อดูกู เสร็จแล้ว มาถึง หน่วยพิทักษ์ป่า กุยเรือตอ นะครับเราเรียกว่า ถึงหมู่บ้าน กุยเรือตอผ่านมา เป็นหน่วยพิทักษ์ป่ากุยเรือตอ ระหว่างการหมู่บ้าน กุยเรือตอกับกุยตะนะครับมีหน่วยพิทักษ์ป่าอีกที่หนึ่ง ผ่านไปหน่วยพิทักษ์ป่าเสร็จแล้วก็ อาจจะมีหมู่บ้านกุยตะ นะครับหมู่บ้านกุยตะเสร็จแล้วลงมาอีกถึงหมู่บ้านกุยเคอะ นะครับ ถึงหมู่บ้านกุยเคอะแล้วก็ลงมาอีกก่อนจะถึงแม่จันทานี่หลายปอบ้างนะครับ ฉะนั้น กุยเคอะลงมาถึงโพกาทะ นะครับหมู่บ้านโพกาทะเสร็จแล้ว ลงมาถึงหมู่บ้านมอทะ นะครับ หมู่บ้านมอทะเสร็จแล้วก็ลงมาถึงมงกวะ ครับมงกวะเสร็จแล้วลงมาระหว่างมงกวะจัดแม่จันทะ35 กิโลเมตรนะครับ ระหว่างหมู่บ้านมงกวะจัดแม่จันทะนี่ยังมีอีก สองปอบ้าน มาถึงหมู่บ้าน ยูนายนะครับเป็นพี่น้องปากยอ เป็นพี่น้องปากยอ เลยมาแล้วก็ จะเป็นหมู่บ้านกูโบที่ผมดูแลแล้วนะครับ ปอบ้านที่หนึ่งคือหมู่บ้านกูโบ ผมดูแลทั้งหมดนี่7ปอบ้านนะครับ ปอบ้านที่หนึ่งก็หมู่บ้านกูโบที่สองหมู่บ้านตะละข้อง ที่สามหมู่บ้านช่องแปะที่สี่หมู่บ้านแม่จันทะเก่า ที่ห้า แม่จันทะใหม่ ที่หกแม่จันทะที่บาเก ที่เจ็ดที่บาเกเก่าที่บาเกใหม่รวมเป็นบาเกเก่าบาเกใหม่เราเรียกว่าอีกป้อหนึ่งก็เป็นบ้านใหม่เจริญผล นะครับ รวมทั้งหมดนี่7ป้อบ้านที่ผมดูแลทั้งหมดระยะการเดินทางลำบาก ที่สุดนะครับอย่างที่พี่น้องมาบริการ ทางจังหวัดหรืออำเภอมาขึ้นที่มาเนี่ย ตั้งใจมาจริงๆถ้าไม่ได้ตั้งใจเนี่ยมาไม่ถึง นะครับผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยตั้งใจ เข้ามาในพื้นที่นี้ขอบคุณครับ ครับตอนนี้เราพูดกันถึง การเลี้ยงชีพของ ระหว่างประชาชนแต่ละป้อบ้านนะครับ ยันพี่น้องบ้างมองกวะส่วนใหญ่ก็อาจจะประกอบ ทำการเกษตรทำไร่ทำนา นะครับ ทำไร่ทำนา แล้ว จะมี โรงเรียนตชด.ของสมเด็จพระเทพ ที่สองที่ระหว่างมองบ้างมองกวะจัดแม่จันทะนะครับ อาจจะมีหน่วยงานที่หลักๆที่ดูแลกับ โรงเรียนเนี่ยคือตชด.นะครับที่มาดูแลพี่น้องเป็นครูมาสอนให้กับในพื้นที่นี้ นะครับ ที่โรงเรียนตชด.บ้างมองกวะมันก็ดีบ้าน ดีเยอะนั่นแหละเพราะว่าสองให้เด็กนักเรียนเนี่ย จบได้ถึงม.3 นะครับคือบ้างแม่จันทะเนี่ย สองได้แค่ป.6 ถ้าจบป.6 ขึ้นไป จะเรียนต่อม.3 เป็นม.1 ถึงม.3 ต้องไปเรียนที่ โรงเรียนมองกวะหรือว่าวิทยาคมอำเภออุ้มผางสองที่นะครับหรือว่า ถ้าน้องๆมีความตั้งใจก็แล้วแต่อาจจะไปเรียนต่อ เท่าที่ทำได้ครับ เป็นวิถีชีวิตของพี่น้อง ชุมชนกะเหรี่ยงอยู่กันในป่าเป็น เคยใช้ชีวิตมาก่อนตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษถึงปัจจุบัน ใช้ชีวิตมาทำไร่ทำนาทำสวน แบบปกติมีสุขศาลาพระราชทานมีโรงเรียนของสมเด็จพระเทพโรงเรียนตชด.แค่นี้พออาศัยกันอยู่ได้นะครับ ครับ ขอฝากพี่น้องอีกอย่างหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมท่านหลายแล้วก็ พี่น้องที่ไม่เคยเข้ามาในพื้นที่ลำบัดหรือพื้นที่ธุรกันดารที่ผมอยู่เนี้ย พี่น้องใครที่อยากจะเข้ามาเที่ยวในหมู่บ้านแม่จันทานี้ ว่าขอฝากเบอร์ด้วย กับพี่น้องท่านหลายอยาก จะมาเที่ยวหรือว่าอยากจะโทรหากับพวกเรา ก่อนจะมาก็หรือว่าโทรหามาก่อน จะฝากเบอร์ไว้กับพี่น้องได้เลยนะครับและวันเบอร์ผม 0895621755 ย้ำนะครับ 0895621755 โทรมาเลยนะครับบางทีอาจจะมีสัญญาณก็รับได้ตลอด ถ้าโทรไม่ติดแสดงว่าผมจะอยู่นอก สัญญาณโทรศัพท์แต่ส่งข้อความมาได้เลยครับผม